เข้าใจมั้ยไอลีน่าจังเดือดแทนชัชชาติซัดป๋าเทพไม่มียั้งวิ่งมันหนักหัวมึงเหรอจากกรณีที่ก่อนหน้านี้นักแสดงตลกรุ่นพ่อเทพโพงามได้ไลฟ์สดขายของซึ่งช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดนั้นเทพโพงามได้วิจารณ์เดือดในเชิงตำหนิชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนปัจจุบันถึงการทำงานอะไรที่ไม่เป็นชิ้นเป็นอันโดยมีใจความว่าเห็นผู้ว่าพาวิ่งพาเต้นอยู่นั่นแหละเมื่อไรจะหยุดเสียทีไลฟ์อยู่นั่นแหละทำงานให้จริงจังหน่อยพาประชาชนไปเต้นอยู่อย่างนั้นจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เดือดถล่มเทพโพงามในโลกโซเชียลต่อมาผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสเจอกับนายชัชชาติผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนปัจจุบันได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องเทพโพงามตำหนิการทำงานตอบกลับว่าไม่เป็นไรแล้วแต่คนมองเพราะสไตล์การทำงานของตนก็เป็นแบบนี้ไม่ได้วิ่งโดยเบียดบังเวลาราชการล่าสุดเรื่องไปถึงหูคุณแม่ฝีปากกล้าลีน่าจังนักธุรกิจและทนายความทราบข่าวที่เทพโพงามด่าถึงการทำงานของผู้ว่าราชการกรุงเทพคนปัจจุบันว่ามัวแต่วิ่งทำงานให้จริงจังบ้างสุดจะทนออกมาไลฟ์สดฟาดแทนชัชชาติโดยลีน่าจังซัดเดือดว่าที่เทพด่าชัชชาติผู้ว่ากทมบอกว่าวันๆไม่ทำอะไรเอาแต่วิ่งมึงไปอยู่ที่ไหนมาอีตอนเขาไปลุยน้ำท่วมถึงตีหนึ่งตีสามแล้วตีห้าเขามาทำงานเวลาเขาวิ่งเขาไม่ได้เอาเวลางานนี้เขาเป็นคนชอบออกกำลังกายเขาก็เลยคิดว่าการไลฟ์สดวิ่งเนี่ยมันจะทำให้ประชาชนทั้งประเทศลุกมาออกกำลังกายมันก็จะประหยัดงบประมาณแผ่นดินและทำให้ประชาชนสุขภาพดีนะไอเทพโพงามส่วนที่มึงบอกว่าอยากให้แก้เศรษฐกิจให้คนกรุงเทพเศรษฐกิจดีผู้ว่าเขาไม่ได้มีอำนาจถึงขนาดนั้นหรอกอำนาจนั้นเป็นของนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและรัฐบาลเข้าใจหรือเปล่าอีกทั้งไม่มีเงินเพราะผู้ว่ากทมชุดก่อนได้ใช้งบประมาณหมดเหลือแค่เก้าสิบสี่ล้านบาทเข้าใจไหมไอ้เทพเพราะเทพเป็นพวกกปปสแต่ชัชชาติเขาหาว่าเป็นม็อบสามนิ้วไงจะบอกว่าผู้ว่าคนนี้เขาไลฟ์สดเขาดีเขาต้องการให้ประชาชนเห็นว่าผู้ว่าทำงานอะไรบ้างไม่ใช่งุบงิบแล้วทำไมเขาไลฟ์สดแล้วเขาวิ่งมันหนักคือจะบอกว่าผู้ว่าคนนี้เขาไลฟ์สดเขาต้องการให้ประชาชนเห็นว่าผู้ว่าทำงานอะไรบ้างแล้วทำไมเขาไลฟ์สดเขาวิ่งมันหนักหัวมึงเหรอไอ้เทพขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ